สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ พบกับช่องเจ้ศรีคือเก่าค่ะ หลังจากเก็บปลากะขึ้นกันหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าปลากะยังเหลืออยู่ ตอนนี้ก็ขึ้นหมดแล้ว พระเจ้าเพิ่นก็ขึ้น แต่ว่าปลามันยังมีอยู่นะคะ ค่ะ แต่เจ้อัมรายังบ่พอค่ะ นางว่านางได้บ่หลายค่ะ อีนี่ เพิ่นพอแล้วได เพิ่นให้พอแล้วได <laughs> ยังสิเอาอีก เพิ่นบอกว่าพอแล้ว แน่ เออ ยาสะ นางยังว่า นางว่าบ่ได้หลาย เอาใส่ถุงหญิง เอาใส่ถุง มา มา เอาขึ้นมาปั่นกันนี่เร็วๆ นางว่านางยังบ่ได้หลาย พี่น้อง นางถือกระสอบมา <laughs> เสียนางว่านี่ <laughs> นางยังไม่ยอม นางบอก มึงเสียใส่พกสิ้นนะเบ้า
ถุงเว้ย ถุงเขาก็บอกให้
นี่ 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 ตอนนี้นางกำลังจดจดจ้องจ้อง หากินปลาข่อนแถวเจนา นั่นก็คืออำมาลา หากินปลาข่อน ได้บ่ละอีน้อย เฮ้ย ตีนไก่เริ่มหมดคมแล้ว เออ บัดนี้ บัดนี้ น้องสิขอกล่าวกำเรื่องอำมาลาจักหน่อย อยากกินผู้บ่าวซ้ำน้อย บ่ได้กินจ่อยเฮ็ดจังใด <laughs> นางกะมีแต่ได้มาหากินเนาะปลาข่อน แถวแจนาหัวดอนนาบ่าวหมิงนี่แล้วพี่น้อง
เอาถุงนี่ เอาถุงนี่
สวัสดีค่ะ โอ้ พี่น้อง หลังจากเก็บปูเก็บปลาแล้ว แล้วก็อันเมื่อยนะคะ เสียงแหบเสียงแห้ง แล้วก็มากินน้ำรองคอจักหน่อยนะคะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ บรรยากาศได้ดีคักขนาดเลย ขออนุญาตนะคะ
คำราม
เอามา เอามา ได้เวลามาปั่นปลาก็ได้บัดนี้นะ
มานั่น
ให้อำมาลาเป็นคนปั่น
ปั่น ปั่นให้ปั่น ปั่น ปั่น
จะให้ป้าแป๊บมาเป็นมือกลองให้นะคะ มาพี่น้องเอ๋ย เฮาก็จะได้มาปั่นปลากันนะคะ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแบ่งนะ ฉันมาก่อน
ติ๊กก็เป็นคนแบ่งปลา
อีหยัง อีหยัง ทุกผู้ใส่ถุง มึงคือสิใส่กระสอบอีบ้า
มันจะสิแบ่งให้คนละ ตัวได้ใหญ่กัน
มึงก็เบิ่งก่อนติจักคนผู้บ่าวเอื้อยเด้
บ่ ฉันสิเอาพ่อก่อน ใส่พวกเธอ
เอาไปความมัน
สร้างนะแท้ อันทุกอย่างกับกระสอบ
เฮากะเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดละวะ
กะใหญ่ผู้ละคนผู้ละโตเนาะ
ฉันสิเลือกเอาก่อนเนาะ
เอาหมายความมันบ่ได้แม่นปันแล้ว มันเลือกเอา
ฉันเป็นคนจับได้หลาย
มึงนับบ่ กูก็จับ กูให้เอามาก่อนหมู่
ฉันมาสองคนกับหลานฉัน
อากะเฮ็ดเป็นพูดนี่แหละเนาะ
เฮ้ย ตะกูนี่ว่าสิคนมาเบิดเฮือนแล้ว
เอ้า ฉันไหนจะเว้าดูหลายเว้ย
บ่ได้มากปานใดได้ของน้อยเลย
นับพอเพิ่นที่โตยังบ่ให้หมู่จักโต
กันนี่นะ กะสิให้
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เตรียม
เดี๋ยวเว้าดูหลาย ให้ซ้ำกันนั่นแล้ว เฮ้ย
ให้ซ้ำกัน
เตรียมจริงแล้วกู
น่ะ อย่าชอบอย่าเบิ่งหลาย ซ้ำกันอยู่ นั่นนี่ให้ชอบเสื้ออยู่นี่นะ
เฮ้ย ไปอยู่เฮือนกู
เอาบ่าวมิง เจ้าบ่เห็นว่าแนวใดเมียอันแบ่งบ่ลงโตนี่ฮะ
ก็สิตีกัน
เมียแบ่งบ่ลงโตนี่
มาเบิ่งกระโดดหนึ่งก็ได้สี่โต
เอาซะนะ เฮือนกูน่ะคนหลาย โอ้ย คนหลายลูกหลานก็หลาย โอ้
เอาไปเผื่อเป็ด
คนหลายมันคือบ่เอามางมหลายๆ คนค่ะ กูมาก่อนหมู่
มึงเขาว่ามึงกินข้าวบ่แซ่บ
กินบ่แซ่บกับกูกินกับข้าวแซ่บอยู่ ข้าวกูบ่กิน
เอาใส่อย่าเว้า
มันญาติมันบ่สลาด มันเห็นกำบ่ค่อยได้ บ่ได้อยากกินปลา
มันก็ให้ซ้ำกันอยู่เฮ้ย เนาะ สิเอาแนวใดอีกนี่นะ กระจกให้สองเทื่อนี่นะ
เอาสิ
เออ เจียวละ
ยกให้หมู่สองเทื่อ บ่เขาเพิ่นละ 10 เทื่อ นักกบกับกูนี่นะ โอ้ย นั่นกูบ่ยอม
ได้
บอกกินกบกูเป็นตี
เว้าละเถียง เว้าละเถียง เฮ้ย
โอ้
เว้าละบ่ได้ยอมหมู่ยอมพวก เอา
กบมีตัวเดียว
คนในเฮือนก็บ่ได้หลวงบ่ได้หลาย สามสี่คน โอ้ อีนี่คือกันมาน่ะ
อีพ่อละมันยังว่ามันน่ะไก่ของเฮ้ย มันกูนั่นเด้
บ่ต้องซองดอกกินน้ำ โอ้ เอ้า นี่มันก็สิเบิดแล้ว เอาไปซะปลานิลนี่
ปลานิลมันแซ่บบ่
เอาไปปลานิลน่ะ เอามาปลาใหญ่ๆ นี่
เบิดแล้วบ่บัดนี้
มันจะสิจับเป็นปลานี่ให้เด้อ
พี่น้องเอ้ย
ก็ตีนไก่แล้วเนาะ จะเป็นว่า
กูว่ากูโลภนางเฒ่าแล้วกูยังบ่ได้โลภเท่ามันได้สูอันนี้
ได้เป็นกระสอบเลยนะ ได้อยู่
เอากูหักมือปลาค่อก็ให้ตัวหนึ่ง สิเอาอะไรอีก
ปลาค่อตายแดด
เอ้า นี่ก็ตัวบักใหญ่ มันตัวสุดท้ายพ่อนี่นะ อันนี้มันเบิดแหละ
โอ้ย ดูนะ
เดี๋ยวยังอีกมันก็ซ้ำกัน
เอาทางอยู่หัวมัน
นั่น ซ้ำกันอะไรอีเบิ่งกูโยกเบิ่งน่ะนางซ้ำกัน โอ้ นี่คือกันน่ะนะ
บ่นะเฮ้ย กูก็จับได้มักหลายนึง
อย่าว่ากูเห็นอยู่ มึงจับได้ซ้ำนั้น
ขี้นี่ มึงสิมาอ้างจะมานั่น มึงนะเฮ้ย นี่นะ
บ่ได้
โอ้ย โอ้ย มึงก็ปั่นยังก็ปั่นกับของคนพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ มึงปั่นบ่ได้ซ้ำกัน
ซ้ำนั่นแหละ หลายคนก็เห็นอยู่เนาะ
กบกูเด้ กบกูจับ
กบสิมาป่นให้แม่กู แม่กูมักป่นกบ
มึงก็บ่ไปหา ว่ามึงหากบหมานกะดอก
โอ้ย ยังบ่ได้ไปเลย น่ะ มึงส่องเบิ่งสิหน่อยเดียวนึงนะ
พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งสิหน่อยเดียวเร็ว
ๆ สิหน่อยเดียวนึง
โอ้
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโพดเฮ็ดโพด
เต็มก้นกระสอบ
บ่เอื้อได้ค่ะ เอ้า บ่เอื้อได้ค่ะ เอ้า เอ้า บ่เอื้อได้ค่ะ บ่เอื้อ
โอ้ย มึงทำได้ มึงทำโพดเด้อ
เอาสองคนเขาปั่นบ่เอื้อ
แม่ ตุ๊กตาดาแม่
เออ เจ้าสองคนต้องมาปั่นให้ข่อยได้บัดนี้
บ่ได้บัดนี้ ตายแล้ว
เออ
เรียกลูกวิวไปเลย
พี่น้อง โพดโพ เจ๊สีนี่บาปเจ๊เจี๊ยบอลีค่ะ ปั่นหน่อไม้ก็ปั่นบ่ท่อกัน ปั่นกบก็ปั่นบ่ท่อกัน เจอเอี่ยมมาลาเฮ็ดเส้นบัดนี้
หาต่อ
ยังไปเอาต่ออีก
โอ้ย
พอแล้วของมึงเนี่ยมึงไว้ดีนะบ่นี่
เออ ไว้ ไว้เฮ้ย
มึงปั่นเอา มึงปั่นเอาหลายโพดโพด มึงยังบ่พออยู่บ่ อีผี มันโพดละได้มึงน่ะ ปั่นกะปั่นเอาหลวงเอาหลายกว่าหมู่กว่ากอง ยังมาเอาอีก ยังบ่พออีก มันโพด พี่น้อง อีแต่หลอนตายเปื่อย ขี้เจ็บท้องสามมื้อพุ้นเด้อ มึงกิน มึงเอาบ่แบ่งบ่เคิ่งหมู่น่ะเด้อ <laughs> บาดใช่บาด <laughs> อีน่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็พี่น้องค่ะ ยามลามันกินซ้ำพอ มันจึงใส่ลงหี แล้วพอมันลูกมันจังไหล มันแปลงบ่ซ้ำหมู่ ไปแล้วพี่น้อง <laughs>